ขอเสียงตบมือดังๆนะคะต้อนรับค่ะคุณเข้มหัสวีร์และคุณมุกดา นรินทร์รักษ์ค่ะ และขอบพระคุณโชว์สวยๆด้วยนะคะสีทองนะคะ อลังการยิ่งใหญ่เช่นเคยเลยทีเดียวนะคะโอ้โห กล้องกลางได้เลยตอนนี้ใครอยากจะถ่ายภาพทั้งคู่นะคะบนเวทีค่ะนะคะพร้อมกับเปเปอร์ชูนะคะเรียกว่าโอ้โห ปลิวพลิ้วไสวสวยงามลงมานะคะอาค้างไว้ก่อนนะคะโอเคไหม เรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้งคู่หน่อยแล้วมา หมดแล้วเหรอเอาถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอยู่ตอนนี้เดี๋ยวให้นะคะสุดหล่อของเราร้องเพลงก่อนสำหรับคุณเข้มนะแล้วก็คุณนะคะมุกดา นั่งพักผ่อนบริเวณด้านล่างเวทีนะคะเรามีโซฟารับรองอยู่ค่ะ อ่ะกรี๊ดให้สุดหล่อบนเวทีหน่อยนะจ๊ะ
หาดใหญ่ส่งเสียง มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเดียวดาย ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากจะดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของเธอ อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อ อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ยังได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันต้องนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างกัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน จะอยู่กับเธอให้นาน อยู่กับเธอก็แต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ยังได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ส่งเสียงดังๆอีกรอบเลย อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉัน เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ยังได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ยังได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้า คงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
วันนี้เขามีความสุขเนาะ
ครับ แชมป์ FA ครับ ครับได้มากับมุกด้วยแหละ ไม่ได้มาใต้นานแล้วครับคิดถึงทุกคนมากขอเสียงคนหาดใหญ่ดังๆอีกรอบแล้ว ถือว่าทำงานได้ดีนะ ทำงานได้ดีนะ
ทำอะไรนะ
เฮ้ยมุกเป็นคนใต้น่าจะพูดใต้ได้นะ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้อย่าชมอย่าชมอย่าชมร้องเพลงเลย
เอาซะหน่อยนะ
พูดคำว่าอะไร
ขอเสียงพี่น้องชาวใต้ดังๆอีกรอบแล้ว แฟนคลับมุกส่งเสียง เดี๋ยวยกเวทีนี้ให้มุกครับ
บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ และขอโทษด้วยวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม เห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมี ขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอก็เลือกสิในที่สุด ตัวเธอเองไหมแล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหม อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่อยากจะบอกว่าเธอจะลืมเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าเสียเวลาร้องไห้เธอไม่
หาดใหญ่ยังมีแรงอยู่ไหมขอเสียงดังๆอีกรอบแล้ว
อยากให้เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตก ฟ้าจะถล่ม เธอจะรอให้ฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธอ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร ก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหม อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน กันไว้นี่ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาไม่มีวันกลับมา อ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวัน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่ ยังไงก็ไม่มีวันได้คืน
ค่ะ มาช่วย entertain หน่อยขอร้องแหละ มาช่วย entertain คนหาดใหญ่หน่อย
จริงๆแล้วมุกต้องเป็นคนพูดนะ ถิ่นนี้มันเป็นถิ่นของมุกเลยนะ มุกต้องดูแลพี่น้องๆที่เขาเป็นเจ้าภาพที่มารอต้อนรับเราสิ โอ้โหเอ้ยตายแล้ว
โอเค
เอากันเถอะโอเคโอเคโอเคครับขอเสียงดังๆให้มุกอีกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามีเพลงคู่มาอีกหนึ่งเพลงนะครับที่จะมามอบให้กับพี่น้องที่อยู่หาดใหญ่นะครับผมถ้าอยากฟังแล้ว รอ
ไปฟัง
เอาไปฟังกันเลยครับ เธอรู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าใคร เธอรู้ไหมเวลาที่เธอท้อ ตัวของฉันและก็ได้
ตัวเธอเองและเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามาให้มีน้ำตาเท่านั้นและปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลม ก็คือฉัน หนึ่งใจที่เหลือ แค่เธอไม่ต้อง เธอยังสวยงาม
ใจจะอยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเอง และเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาให้มีน้ำตาเท่านั้น และปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ แบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลม ก็คือฉัน ไปเป็นดังใจที่รัก แค่เธอไม่ต้อง เธอยังสวยงาม และให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
ขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะต้อนรับทั้งคู่เลยคุณเข้มหัสวีร์ค่ะและคุณมุกดานรินทร์รั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ตน์ โอ้โห
ค่ะ
FC แฟนคลับนี่เยอะหนาแน่นมากๆกับช่อง 7 HD นะคะวันนี้มาเต็มมากๆเลยนะคะ
ครับ
อยากจะแบบว่าซ้อมแหล่งใต้แต่ว่าพูดได้นิดนึงไหมไม่ได้ได้ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอเป็นคนใต้
ใช่แต่ฟังออก ใช่ค่ะ
แต่ว่าพูดไม่ได้
พูดไม่ได้พูดไม่ได้แต่ฟังรู้เรื่อง
อ๋อ ฟังรู้เรื่อง
ใช่
ค่ะ
ครับ
แต่เขาพูดได้เขาไม่ใช่คนใต้แต่เขาพูดได้
ค่ะ เขาพูดได้สักหนึ่งประโยคยาวๆเลย
ผมจะไปพูดได้ยังไงผมเป็นคนอีสาน
อ๋อคนอีสานนะ
เป็นคนอีสานจะให้พูดได้พูดยากเลยลำบาก
พูดยากเลย
ใช่ใช่
ไม่รู้จะยังไงแรงไปทางไหนไม่รู้โอเคนะคะก็เนี่ยค่ะความหล่อความสวยของเขาเดี๋ยวอุบไปสักครู่หนึ่งในเรื่องของเรียกว่าเคล็ดไม่ลับแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
นะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราแจกของรางวัลกันก่อนละกันเนาะเพราะว่ามีบางท่านเนี่ยรอมานานแล้วนะคะเรียกว่ามีหน้าบัตรนะคะ
ครับ
Wisdom SB First SB Prime Beyond กรุงศรี